14 จังหวัด 48 วัน กับอีก 3,979 กิโลเมตร คนบ้ากาแฟ 1 คนกับมอเตอร์ไซค์อีก 1 คัน ไม่สิ ต้อง 2 คัน เรากำลังจะสิ้นสุดการเดินทาง Coffee Road Trip ในซีซั่น 1 นี้แล้วล่ะครับ เพราะงั้นการมาถึงชุมพร เราเลยมาไหว้กรมหลวงชุมพร อย่างที่เคยขอไว้ให้การเดินทางครั้งนี้ปลอดภัยตั้งแต่ต้นจนจบ จากนั้นเป็ดกับขมิ้นก็ออกเดินทางตรงสู่ชีวิตดีๆที่กรุงเทพ <laughs> ไปทั้งๆที่ฝนตกแบบนี้แหละครับ เย็นสบายหำดี นึกย้อนไปยังรู้สึกว่าเราเพิ่งจะออกเดินทางมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ให้ตายสิจะบอกว่า ยังจำความรู้สึกแรกที่เจอเพื่อนใหม่จากนราธิวาสซึ่งจะเปลี่ยนมุมมองของผู้คนใน3จังหวัดชายแดนใต้ของเราไปตลอดกาลได้อยู่เลย ที่สำคัญพ่อหนุ่มฮาบิบนี่ได้กลายมาเป็นหนึ่งใน favorite friend ของเป็ดไปเป็นที่เรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะดีหรือว่าซวย แต่ก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นเพื่อนกัน เราได้ไปเห็นการคั่วกาแฟโบราณที่สืบทอดกันมากว่า100 ปี ว่ากันว่านี่คือต้นกำเนิดกาแฟหวานตัดขาที่เราได้ยินกันมา ซึ่งอยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา แต่เหนือสิ่งอื่นใด ผู้คนที่เบตงเป็นมิตรมากกว่าที่เราจินตนาการเอาไว้มาก จากเบตงเราก็ย้อนกลับมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุด ย้ำว่าสวยที่สุดเลยนะ นั่นแหลมตาชีจังหวัดปัตตานี ถึงแม้ว่าในวินาทีสุดท้าย กูจะไม่ได้เห็นช่วงที่มันสวยที่สุด เพราะว่านุ่มนิ่มดันไปติดลมทรายซะก่อน มัวแต่เข็นกัน ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยกู <laughs> จากนั้นก็บอกลาพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้ มาดูต้นกาแฟโรบัสต้าที่ว่ากันว่ามันคือหนึ่งในต้นแรกของประเทศไทย ที่เดินทางมาไกลจากมาเลเซีย มาถึงอำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา และแน่นอนว่าที่นี่ผู้คนก็ยังน่ารัก ไม่ต่างจากที่ที่เป็ดเพิ่งจากมาครับ แล้วเราก็ไปเจอเรื่องแปลกๆที่สตูล ซึ่งคนที่นี่เนี่ยเอาน้ำแดงมาไหว้รูปปั้นเด็ก จนหลายคนสงสัยว่าไหว้ไปทำไมกันล่ะครับเนี่ย สุดท้ายก็ได้คำตอบนะครับว่า อ๋อ ไหว้เพราะอยากถูกหวย วัฒนธรรมหวย เรามีโอกาสไปนอนกลางป่าคนเดียวที่พัทลุง ซึ่งเอาจริงๆก็แอบกลัวอยู่นะ แต่จริงๆก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่เราคิดไปเอง ผู้คนที่นี่ก็ยังใจดีเหมือนทุกๆที่ที่เป็ดเจอมาเช่นเดียวกับการที่ได้เจอกับพี่ก๊อฟแห่งโรงคั่วบ้านป่า ผู้ที่แนะนำและส่งต่อให้เราไปเจอกับผู้คนในเส้นทางกาแฟอีกมากมาย ก่อนจะเดินทางต่อไปอำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ไปดูต้นยางพาราต้นแรกของประเทศไทย และพบว่าที่กันตังนี่เป็นเมืองที่น่ารักมากๆ น่ามาใช้ชีวิตที่นี่มากๆ และที่สำคัญนะครับ เด็กๆที่นี่เนี่ยทำให้เราคิดถึงเพื่อนๆสมัยที่ยังเป็นเด็ก ที่เริ่มล้มหายตายจากไปไม่น้อยทีเดียว กูยังไม่ตาย เพื่อนคนหนึ่งตะโกนมา เสร็จจากตรังครับก็มุ่งหน้าสู่นครศรีธรรมราช เพื่อไปหาพี่ชายและพี่สาวผู้ใจดีของเรา พี่เคและพี่โอ คนทำกาแฟและนักปรุงอาหารจากกรุงเทพมหานครที่ย้ายมาทำร้านอาหาร Chef's Table ที่นี่ ที่สำคัญนะครับ เราได้เจอน้องแอมที่อาสาพาเราไปแก้บนที่วัดไอ้ไข่อีกด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เราต้องทำในซีซั่นนี้ และก็สำเร็จไปได้ด้วยดี แต่เสียดายครับหวยที่กูซื้อมาจากที่นี่ไม่ถูกรางวัล บัดซบจริงเลยอ่ะ เฮ้ย จากนครศรีธรรมราชครับ เรามาดูความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่กระบี่ และพบว่าที่นี่มีเรื่องราวมหัศจรรย์ และตำนานเมืองที่น่าสนใจเกี่ยวกับยักษ์และพญานาค จนอดไปดูงานศิลปะที่ทำขึ้นมา เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของกระบี่ไม่ได้ ซึมซับความเป็นกระบี่อยู่ 2-3 วัน ก็ย้ายตัวเองมาที่ภูเก็ต และได้พบกับเพื่อนใหม่ที่โคตรกวนส้นตีน ที่ร้านโชดขั้วหรือว่าชั่วโคตรนั่นแหละครับ ก่อนจะพบว่าที่ภูเก็ตนี่มีส่วนที่เงียบสงบต่างจากป่าตองแล้วก็ตัวเมืองอยู่ไม่น้อย เป็นคาเฟ่เล็กๆในป่าใหญ่ที่สำคัญ เราได้มีโอกาสได้พูดเหนืออีกครั้งกับเจ้าของร้าน ซึ่งนั่นพอจะทำให้เราหายคิดถึงบ้านไปได้บ้างนะครับ แต่จังหวัดที่เราประทับใจจนอยากย้ายมาอยู่ที่สุดในซีซั่นนี้ คงจะหนีไม่พ้นพังงา พังงานี่เป็นจังหวัดที่ฝนตกเยอะมาก และที่สำคัญสงบสุดๆ สงบและเหมาะกับคนชอบความสงบแบบเป็ดมากๆ ถ้าไม่นับว่าไปเกาะคอเขาและไม่เจอมนุษย์สักคนที่นั่นนะ คือเจอแต่น้องควายนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้าจะย้ายไปตั้งรกรากที่ไหนสักที่หนึ่งบนโลกใบนี้ เป็ดคงเลือกที่นี่เป็นที่แรก และทางลัดที่จะมาอยู่ที่นี่ได้ไวที่สุด คือการมีเมียอยู่ที่นี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs> จริงๆ การบอกลาพังงาเพื่อเดินทางต่อไปสุราษฎร์ธานีนี่เป็นเรื่องที่เศร้าสำหรับเราอยู่พอสมควรเลยนะ แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมากมาย เช่น การมารับรถคันใหม่ที่จะมาทำหน้าที่แทนนุ่มนิ่มในซีซั่นนี้ ให้นุ่มนิ่มได้พักผ่อนตามอัธยาศัย และให้น้องขมิ้นสานต่อภารกิจจนจบ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ย หลังจากสุราษฎร์ธานีเนี่ย ก็เจอฝนเยอะมาก แหม่ เหมือนน้องขมิ้นนี่มากับฝนเลยนะ เพราะพอเข้าระนองปุ๊บ ฝนก็ตกปั๊บ หมุดหมายที่จะไปเจอพี่ก้องแห่งก้องวัลเล่ ก็ถูกเปลี่ยนมาเจอพี่เล็ก ผู้ที่ทำกาแฟมะพร้าวให้เรากิน พร้อมบทสนทนาที่กลมกล่อมและกวนประสาท เหมือนเป็นคนที่รู้จักกันมาเนิ่นนาน ผู้คนที่เป็ดเดินทางผ่านยังคงน่ารักเสมอเลยนะครับ เดินทางมา 48 วัน มีคนถามเราว่าการเดินทางในซีซั่นนี้เราได้อะไรกลับไปบ้าง เราคิดว่าคำตอบที่ซื่อตรงที่สุดกับตัวเราเอง นั่นคือ การได้เข้าใจผู้คนในพื้นที่ที่แตกต่าง มีแนวคิดที่แตกต่าง โดยให้กาแฟเป็นสิ่งที่นำเราไปเจอผู้คนเหล่านี้ เพื่อให้เราเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นนั่นเองครับ แม่เท่สุดๆไปเลยนะพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย <laughs> ที่เราใช้คำพูดเท่ๆแบบนี้ได้เนี่ย เพราะเราออกไปสัมผัสมันจริงๆ และเราก็เชื่อว่าการเดินทางไปเข้าใจโลกให้มากขึ้นในครั้งนี้ เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังจะออกไปผจญภัยโลกกว้างใบนี้เท่านั้น โอ้โหเท่อีกแล้วพ่อหนุ่มคนนี้มันเท่จริงๆเลย <laughs> คิดอะไรไปเพลินๆ รู้ตัวอีกที เป็ดก็มาถึงกรุงเทพมหานครแล้วครับ เอาเป็นว่าขอบคุณที่เดินทางร่วมกันมาตลอดระยะทาง 3,979 กิโลเมตร และหวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันในไม่ช้านี้กับ Be My BadAss Coffee Road Trip Season 2 บุญรักษาและสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน เป็ดนะครับ ตื่นมาเช้านี้ก็รู้สึกแบบไม่ต้อง เก็บของ แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไกลๆ ย้ายที่นอนแล้ว มันรู้สึกวงๆแปลกๆเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มซีซั่น2ต่อในภาคกลางภาคตะวันตกตะวันออก ก็รอเจอกันได้เลย ซีซั่น2เราก็มีผู้สนับสนุนใจดีเขามารอ เราอยู่แล้วนั่นก็คือ คาเมล เป็นยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หลายๆคนคงจะคุ้นกันดี จากบอลพาเที่ยว จริงๆอ่ะบทพูดตรงเนี้ยต้องเป็นของพี่บอลแต่ว่า พอดีช่วงนี้แก งานเยอะมาก คุยกันแล้ว แล้วแกก็น่าจะยังไม่ว่าง เราก็เลย บอกตรงนี้กันว่าซีซั่น2เราจะเดินทางไปกับคาเมล ซีซั่นนี้เนี่ยหลังจากที่เราเดินทางแล้วตกตะกอนแล้วเนี่ยเราก็ให้เด็ก ตรังอายุ19คนหนึ่ง แต่งเพลงนี้ให้ แล้วก็ให้เขาเล่นกีตาร์ร้องเพลงน้องเสียงดีและมีความสามารถมาก ชื่อน้องต้นน้ำ เพียงแต่ว่า ยังไม่มีชื่อเพลง <laughs> เพราะนั้นถ้าฟังเพลงนี้จบแล้วก็ ฝากตั้งชื่อเพลงให้หน่อยนะครับ อ้ออีกเรื่อง เซอร์ไพรส์เยอะเหลือเกิน จบเพลงมี end credit ที่คุณต้องลองว้าวด้วย ขอบคุณครับ
ฉันแบกกระเป๋าเดินทางคนเดียวเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย มีฟ้าถนนต้นไม้มอไซค์เป็นเพื่อนร่วมทาง ผ่านป่าภูเขาลำน้ำกว้างใหญ่ทะเลสีคราม เสียงลมพัดผ่านขับขานกล่อมใจเบาๆเป็นดังบทกวี ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนผ่านคนเพราะอยากเข้าใจ เหมือนอ่านหนังสือเล่มหนาเรียงรายจากคนที่พบผ่าน ฉันเรียนฉันรู้ฉันเห็นมุมมองของโลกต่างไป เสียงใจฉันบอกให้ออกเดินทางไกล เพื่อเขียนบทกวี การเดินทางมันทำให้เธอและฉันได้เจอกัน เห็นมุมมองชีวิตมนุษย์ผู้คนหลากหลายที่ฉันไม่เคยเข้าใจ ทำให้คนที่ตัวเล็กๆนั้นได้พูดคุยกับโลกใบใหญ่ ฉันยิ้มได้ ฉันยิ้มอย่างสุขใจ เมื่อเราได้พบกัน
คุณเป็ด นี่เป็นโอกาสสุดท้ายนะครับ ที่คุณจะมาเจอผมได้ที่ยะลา และต้องมาเจอพรุ่งนี้เท่านั้น ไม่งั้นผมจะกลับบ้านแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอกฮะ เมียผมตามนะครับ ผมกลัวเมียฮะ รีบมานะครับ